สวัสดีครับโม้ให้ฟังมาแล้วนะฮะสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับกรมพละศึกษาเดลินิวส์คัพ 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนั่นเองนะครับสัปดาห์ที่แล้วผมพูดถึงรอบ 8 ทีมไปครับสัปดาห์นี้ครับเดินทางมาถึงรอบ 4 ทีมแล้วนะครับ 4 ทีมจากจตุรมิตรนะครับนั่นคืออัสสัมชัญธนบุรีครับกรุงเทพคริสเตียนครับเทพศิรินทร์ครับแล้วก็สวนกุหลาบนะครับส่วนรอบรองชนะเลิศจะดูเดือดแค่ไหนใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศตามผมมาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับแข่งขันกันเมื่อวานนี้ทั้ง2คู่นะครับคู่แรกครับอัสสัมชัญธนบุรีครับโคจรมาเจอกับกรุงเทพคริสเตียนครับต้องบอกนะว่าคู่นี้เขาเจอกันมาก่อนแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งในวันนั้นครับอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยสามารถเฉือนเอาชนะกรุงเทพคริสเตียนไป1-0นะครับมาดูว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับต้องบอกนะครับเปิดมาในนาทีที่ 18 ครับอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยออกนำไปก่อนครับจากลูกเตะมุมของสุรเชษฐ์กิขุนทศนะครับเปิดลูกเตะมุมมาเนี่ยให้กับภูรินัทภูลกำลังครับโมงเสียบเสาแรกเข้าไปทำให้อัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยออกนำไปก่อน1-0ครับต่อมาในนาทีที่ 28 นะครับกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆครับเพราะว่าได้ศูนย์หน้านะทางด้านขวานะครับน้องอายันนะครับที่วิ่งตัดหน้ากองหลังของอัสสัมชัญธนบุรีครับยิงเข้าไปอย่างสวยสดงดงามครับพากรุงเทพคริสเตียนเนี่ยตามตีเสมอ1-1ไม่ง่ายซะแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันคู่นี้ครับหลังจากนั้นนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยสู้ได้อย่างสนุกมากๆครับจนสุดท้ายเนี่ยผมเนี่ยนั่งดูอยู่นะครับคิดว่าจะเป็นลูกที่จุดโทษแล้วแหละเพราะมันต้องเสมอกันแน่ๆ1-1ครับแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเข้าสู่นาทีที่ 91 ครับกองหลังกัปตันทีมของกรุงเทพคริสเตียนครับน้องวิชั่นอินอลามครับลูกครึ่งไทยไนจีเรียนะครับที่บอกว่าคลาสบอลคนนี้เนี่ยสุดยอดมากๆนะครับแกไปพลาดท่าครับไปเสียฟาวหน้ากรอบเขตโทษครับก่อนที่นะครับกัปตันทีมของอัสสัมชัญธนบุรีครับต้องบอกนะครับอัสสัมชัญธนบุรีนะครับในช่วงรอบแบ่งกลุ่มนะฮะคนนี้เขาไม่ได้ลงนะแล้วหลายคนที่เป็นแบบแฟนคลับหรือรวมไปถึงแบบศิษย์เก่าพูดถึงคนนี้มากก็คือกัปตันเฉินครับต้องบอกกัปตันเฉินนี่แหละครับน้องดนุพลบุปผาครับสวมบทฮีโร่ครับลุกขึ้นมาปั่นฟรีคิกท่านผู้ชมเอ้ย เท้าซ้ายปั่นแบบโค้งๆไปดูในภาพเสียบสามเหลี่ยมชนิดที่ว่าเหมือนเวลาหยุดนิ่ง กำแพงก็ไม่โดดประตูก็ได้แต่ยืนมองครับสุดคมครับทำให้อัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยขึ้นนำไปที่2-1และปิดไปด้วยสกอร์นี้เลยครับทำให้อัสสัมชัญธนบุรีครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนั่นเองจ้ะ มาดูคู่ที่ 2 กันบ้างดีกว่าของเมื่อวานนี้นะครับเป็นเอลกาซิโก้ขาสั้นที่เขานิยามกันไว้นะครับสวนกุหลาบครับเจอกับเทพศิรินทร์และคู่นี้ครับในรอบแบ่งกลุ่มก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วเขาเจอกันมาแล้วนะครับวันนั้นเนี่ยกินกันไม่ลงเสมอในเวลา0-0ต้องดวลลูกที่จุดโทษครับแล้ววันนั้นครับเทพศิรินทร์มาดีกว่าครับเฉือนเอาชนะไปได้7-6แต่เมื่อวานนี้ต้องมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มเกมนะครับคู่นี้ไม่ว่าเจอกันกี่ครั้งก็เดือดทุกครั้งจริงๆครับโดยเกมนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยต่างเล่นกันได้อย่างตึงเครียด จนใกล้หมดเวลาครับแต่สุดท้ายนาทีบาปมีจริงครับเพราะสวนกุหลาบครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อน1-0จากการยิงของภูรินัททองหยวนครับในนาทีที่ 91ท่านผู้ชมซึ่งตอนนั้นใครดูอยู่นะครับที่สนามศุภชลาศัยนะครับโอ้โห อึ้งเสียงนี่ กังวานมากๆใครที่แฟนคลับสวนกุหลาบนี่คิดว่าชนะแล้วนะครับแต่ไม่ใช่นะท่านผู้ชมเอ้ย นาทีบาปมันมีบาปกว่าครับเพราะเทพศิรินดันโกงความตายยิงประตูตีเสมอ1-1จากลูกฟรีคิกกลางสนามครับเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับและสุดท้ายครับเป็นลุสกีกาเดนะครับโหม่งเข้าไปในนาทีที่ 95 ครับทำให้ 2 ทีมเนี่ยเสมอกันไป1-1ในเวลาและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับทำให้ต้องตัดสินกันที่ลูกโทษที่จุดโทษอีกครั้งหนึ่งเหมือนรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองครับ แต่คราวนี้ท่านผู้ชมครับสวนกุหลาบไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นครับยิงได้แม่นกว่านะครับสามารถเอาชนะเทพศิรินไปได้4-3ครับทำให้ตอนนี้สวนกุหลาบผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับอัสสัมชัญธนบุรีกับเดลินิวส์ครับอายุไม่เกิน 18 ปีนั่นเองครับนี่แหละครับคือผลการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศครับกับฟุตบอลกรมพละศึกษาเดลินิวส์คัพ2025 นะครับกับอายุไม่เกิน 18 ปีนั่นเองครับรอบชิงชนะเลิศท่านผู้ชมครับกับวันที่ 29 สิงหาคมที่สนามศุภชลาศัยนะครับเวลาคิกออฟครับ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่เป็นศิษย์เก่าใครที่ชอบฟุตบอลนักเรียนชอบฟุตบอลขาสั้นไปดูกันเลยนะครับนัดนี้สนุกแน่นอนอัสสัมชัญธนบุรีเจอกับสวนกุหลาบตัวผมเองก็จะไปอยู่ที่สนามนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์กับรุ่นนี้นะครับและสุดท้ายท่านผู้ชมครับใครที่ไม่สะดวกไปดูที่สนามแข่งนะครับที่สนามศุภชลาศัยเนี่ยดูถ่ายทอดสดออนไลน์ได้นะครับ ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้ดังนี้นะฮะหรือจะขึ้นแนวนี้ก็ได้แนวนี้ก็ได้ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้กับลูกหนังขาสั้นนะดูกันว่าครั้งนี้ใครจะเป็นแชมป์รอติดตามครับ